อีเหี้ย
เพื่ออะไร
มาหากูมาหากูมืดตึบเลย
ไม่รู้เขา สำคัญกับชีวิตกูมากเลยอะ เหมือนกูทำโครงการจบแล้วกูจะได้เงินน่ะไอ้เหี้ย
เอาละ
เอาอีกแล้วอีบู
กูต้องถ่ายมึงอีเพลง
สองห้านี่วะ
กูคิดถึงจริงคิดถึง
อื้อหือวันนั้นไปเซ็นทรัลเวสเกตไง แล้ว
ใกล้ใกล้เหรอใกล้ของมึงเหรอ
เออวันนั้นกูไปบะกูไปกับไปหาแฟนกูแล้ววันนั้นกูก็อยู่เซ็นทรัลเวสเกตด้วย
เหี้ยอะไรเนี่ย
วันเดียวกูด้วย
อยากต่อเพลง
หลุดหมดแล้วอีเหี้ย <coughs> ไม่หาร้านนะแถวนี้น่าจะมีเยอะ ร้านต่อขนตา อยากทำเล็บมากเลยเนี่ย
วันนี้ไม่ทำงานเหรอ
อีเหี้ยหืม
วันนี้ไม่ทำงานเหรอ
กูไม่ได้ทำมาเป็นเดือนแล้ว
อีดอกแล้วไม่ฮิวให้กูด้วยนะอีแก่นี่เขาเป็นเหี้ยอะไรวะ
นอนอยู่บ้านเฉยๆนะ
ช่วยเพื่อนก่อน
เพราะว่าสังคมเหี้ย
มีกล่องยานะกูเห็นนะ
บอก
หมด
สังคมเหี้ยค่ะ
อันนั้น สังคมข้างนอกไง
อืม
บอกตู้ก่อนอย่ามาอย่ามาเจอ
อยู่กู
เป็นไงบ้างบางคูวัด
กับกู
ฮะ
เป็นไงบ้างบางคูวัด
อยู่กูตายหาละตายหาละ
จะตาย
ไปลุกลุกอะอยากให้กินอะ
ทำไมอะ
กูไปไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยไปนั่งกันไปนั่งเออระเหยกันเนี่ย
เอามึงไม่ได้
นั่งชมวิวชมสวน
ไม่ได้ไม่ได้ไปช่วยเขาทำไง เห็นอาจารย์บุญส่งลูกเข้ากลุ่ม
เห็นเห็นจะทำ
ทำไมมีแต่ไอตัวเหี้ยนี่วะ
อาหารอ่ะ
ได้กวนทุกคนยกเว้นเรา
กูเห็นน้ำมันมึงลงไปอะแล้วมึงก็ยืนอยู่อย่างนั้นอะ
มึงไม่ทำอะไรต้องไม้พายให้กูกูไม่รู้จะทำยังไง
มึงลงไปไอ้เราช่วยไหม มึงก็เดินลงไป
อุ้ย
สรุปเขาทำเองกันหมดเลยเหรอ
มึงก็ยืนอยู่ตรงนั้น
พวกนั้นเขาทำเองกันหมดเลยเหรอ
ที่กูเห็น
ใช่
แล้วแบบถ้ามีคนเมินกู
ไม่